แต่ทำไมมึงรู้ว่าการเจ้าชู้ไม่ดีแต่ทำไมมึงเลิกไม่ได้ไหนมึงตอบกูสิ หยุดไม่ได้เลยเหรอสำรวมระวังสิอย่าไปทำ มึงมีของมึงแล้วมึงก็รู้จักพอ มึงจะสายแสอะไรนักหนาเอาให้รู้จักประมาณในการใช้ชีวิต ไม่ใช่เห็นใครเห็นหอยเห็นหำมึงก็จะเอาไปหมด เลือกสักอันหนึ่ง แล้วใช้ไปอันอันหนึ่งใช้ไปอันอันไปมึงอย่ามาเป็นเด็กอมมือ เออหยิบทุกอย่างกอบโกยทุกอย่างไม่เลือกเอาสักอันหนึ่งเอาสักอันหนึ่งมึงจะเอาอันไหนก็เอา เอาอันหนึ่ง อย่ามูมาม อย่าละโมบโลภมากเดี๋ยววันหนึ่งมึงจะไม่เหลือให้กินสักอัน พระพุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ยมีเมียเมียเดียวผัวเดียว ให้เรารู้จักประมาณในการใช้ชีวิตในการมีสามีภรรยา พึงพอใจในสามีภรรยาของตน นี้เป็นคุณสมบัติของโสดาบันเลยนะ รอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ เปลี่ยนตัวเองหน่อย สติ